สวัสดีครับ ผม Lee อภิสิทธิ์ครับ pkr นะตอนนี้อายุ 57 ปี เลิกเล่นบอล 32 ปี เลิกตั้งแต่ปี 2529 นะฮะใช้เวลา 30 ปี ไม่แตะต้องเรื่องกีฬาไม่สนใจนะครับ แต่หลังจากตัวเองเป็นโรค โรคที่เดินไม่ได้ นะ ต้องใช้คนยก 5-6 คนจะเข้าห้องน้ำ แต่ พยายาม รักษาจนหาย พอหายหลังจากนั้นเริ่มเดิน วันละ ครึ่งรอบ ทุกวัน ใช้เวลา 1 เดือน พอทรงสภาพได้ คิดว่า น่าจะเดาะบอลได้ สมัยเล่นกีฬา สมัยเป็นนักบอล ใจคิดว่าทำได้ แต่เมื่อเริ่มเดาะบอลจริงๆ ครั้งแรกเลยนะครับ เดาะบอลได้ครั้งเดียว ใจกับการกระทำไม่เหมือนกัน ต้องใช้เวลา 2 ปีด้วยกัน จึงเดาะบอลได้ขนาดนี้ 500 ครั้ง 600 ครั้งต่อวัน แต่เดาะลีลาไม่ได้เพราะแก่ อายุ 57 ปี คนรุ่นผม ไม่สามารถเดาะบอลได้ ถึงจะเป็นนักกีฬาทีมชาติมาก่อนก็ได้ ถ้าหยุด เหมือนกับผมตอนนี้ แต่ถ้าพยายาม เพราะเรามีเบสิกพื้นฐานอยู่แล้ว ในเดาะได้ แต่เป้าหมายผม วันละ 1,000 ครั้งต่อวัน เพื่อรักษาสุขภาพ ไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์เหมือนเมื่อก่อน